เอาล่ะตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผมในเกม Minecraft Mod Battle นั่นเองซีซั่น2มาแล้วนะ ซึ่ง นี่คุณเห็นมันตัวอยู่ก็คือผมทำการลงไปเรียบร้อยแล้วแต่ดัน มัน เผลอพอดีว่าผมเผลอไปกดอ่ะนะ ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากหรอกซีซั่น2มาแล้วก็แค่อยากจะบอก คุณให้รู้ว่ายังมีเธอ เอาว่าผมจะบอกว่า ขอทิ้งนี้ก่อนเยอะ แมตช์แรกผ่านไป แมตช์สองสองค่อยผ่านไป เป็นว่านี่ก็แพ้อันนี้ชนะ โอเคส่วนฝ่ายต่อไปที่จะได้มาสู้กันก็ คือมันเล่นง่าย ผมจะต้องทำการเลือกเองซะละ โอเค มาเริ่ม โอเคผมไม่รู้นะว่าจะเสกกันทำไมระหว่างรอละมั้ง ยังไงซะ จากการที่ผมไปดูแอนิเมชันอันหนึ่งมา ผมได้เห็นว่า แฟนตัวเนี้ย ชนะคาร่าเพราะฉะนั้น นักเอ้ย ลงสิครับลง โอ้ยมึงจะลงได้ โอ้ what the fuck ลง ลง ลงสิครับ เอาว่าเราไปแมตช์ต่อไปกันเลย จากการดู มันจะต้องดูในการตัดสินด้วยโอเคฝั่งนี้จะต้องมาสู้กันอ่ะนะ ถามว่าทำไมถึงผมจะต้อง เอาแบบนี้มานะครับ ตามความเสร็จอ่ะนะ เอาละต่อไปเลย มันอ่านออกเสียงยังไงเนี่ย เอาเป็นว่า เฮ้ย โอ้สงสัยต้องการเล่นจริงนี่สินะ มันอยู่ไหนนะ เจอแล้ว เดี๋ยวอ๋อ มาแล้ว ผมคิดว่ายังไง แซงก็ชนะอยู่แล้วเนาะ ก็แบบ คิลเลอร์แซนปะทะกับ งั้นมาดูกันเลยถ้าผมเขียนฝั่งนี้ใครตายก่อนถือว่าแพ้ เพลงยังไม่ดับอีก โอเคเอาเป็นว่าคิลเลอร์แซนชนะ ข้อหาไอ้ตัวนี้ ยอมวิ่งไปวิ่งมา โอเคเอาล่ะ จะเลือกตัวกับตัวไหนดีเอาดูเลือกกันนะ คิว อีกคิวแล้ว ไม่ เดี๋ยวเราก็เลือกตรงนี้ก็ได้ ละ สู้กับ ไม่น่าเลือกเลย เฮ้ยโอเค เอาสู้กับ Entity 202ป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อ โอ้โหชัดเจน ชัดเจนครับ ชัดเจนตาต่อตา เอาละตัวต่อไปก็ มันอยู่ไหนนะ อ๋อนี่ไง ก่อนที่ผมจะเลือกวางผมขอเอาอะไรบางอย่างมาก่อน เอ๊ะอยู่ไหนนะอ๋ออยู่นี่เอง ใช่ปะ โอ้โหแผงฤทธิ์เยอะมาก หาที่ไกลๆก่อน งั้นระหว่างนี้เราก็จะตัดต่อไปแล้วครับ ยอกผมไม่ตัดหรอก โอเค ก่อนที่เราจะขอทำอะไรบางอย่างสักก่อน มันอยู่ไหนนะ ไอ้ นี่ไง ถ้า ไอ้ แมทเทอร์เป็นดี้เนี่ยชนะอาณาผมจะได้ใช้นี้เพื่อไม่ต้องเป็นการแหลก อยู่ไหน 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 อยู่ไหนอยู่ไหน What อ๋ออยู่นี่เอง มา เอ๊ะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนอย่าบอกด้วย โอเคชัดเจน ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลือกเลยครับ อ๋อเดี๋ยว นี่ไง เอาละต่อไป เราจะทำการเอาเข้าตัวนี้ โอเค เอาเฮ้ยเอามันไม่ตายเหรอ แล้ว เอาเป็นว่านายตายแล้วเพราะฉะนั้น จงอย่าอยู่ เฮ้ย กดต้องเป็นกดอะเนาะ เอาตรงนี้ไป โอเคแมตช์ต่อไปเลย โอเค คิดว่าถึงแล้ว เอาเป็นว่าหาเวลาว่างที่มันนานจริงๆ เราควรทิ้งเพลงนี้มาก แต่โคตรจะถูก น่าจะรอดแล้วล่ะโอเค มาต่อไป มันอยู่ไหน โอเคเราจะเอาแมตช์นี้เป็นแมตช์สุดท้าย มันอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวรอสักครู่แล้วก็ คิดอีกทีเราเอามาสู้กับเอ็งดีมอนดีไหมเนี่ยเดี๋ยว ถึงแม้มันจะไม่เข้าก็ตามเถิด อีวิลแซนปะทะกับชินกัสล่า <laughs> ยังไงซะผมก็คิดว่าเป็นชินก็อดซิลล่านะ เวลาเลือกแมตช์สุดท้ายของจริงแล้ว เอาตรงไหนบ้างนะ ดีมาก โอเคถึงแม้มันก็จะไม่ค่อยดีก็ตามเถอะ ชัดเจนว่าน่าจะรีวิวแพ้แน่นอนโอเค มา แมตช์สุดท้ายของแท้ 100% นะร้อยร้อยร้อย เอาละวาง ตัวใหญ่เหมือนกัน ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เอาว่าผมรู้ผลแล้วถึงแม้อิงเบนดี้จะไม่สู้ก็ตาม นะ เอาล่ะคลิปก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งเพราะว่าผมเนี่ย ได้ทำการจะทำแล้วไว้สักประมาณช่วงวันเสาร์นี่แหละแต่ตรงที่มัน มีช่วงเวลาที่เลวร้ายมากจะต้องให้ต้องทำการเปลี่ยนอะไรไปเยอะแยะนะ เรียกง่ายเปลี่ยนไปเยอะมากเลย เอาล่ะเพราะฉะนั้นฝากกดซับกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับถึงแม้ครั้งนี้มันจะดูแย่ก็ตามเถอะแต่ครั้งหน้าน่าจะไม่แย่แล้วเพราะว่าซีซั่น3นี่แหละ โอเคเพราะฉะนั้น BRY พูดเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นบ๊ายบายเพราะฉะนั้นกดไลค์ด้วยทำตั้งนานโห